Farang-dam สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนาน 2 อาทิตย์กว่าๆ ก็ นะต่อกับ EP ความเกษตร ใช่พูดผิดความยั่งยืนทางการเกษตรด้วยกัน สำหรับ EP ที่ 2 นะครับ ผมวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องปลาสำหรับคนที่อยากทำเกษตรแล้วก็มีพื้นที่น้อย ยังไงมาดูกัน ก็สำหรับ EP นี้นะครับผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเลี้ยงปลาจริงๆไม่จำเป็นในกระชังก็ได้เป็นในบ่อก็ได้แต่ว่า คือพอดีผมได้ขุดคลองแล้วมันติดกับ คลองน้อยๆสาธารณะแล้วก็เข้ามาถึงบริเวณบ้านผมพอดี ก็เลยสามารถทำกระชังได้ ทำไมพอนี้ผมถึงพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องปลาครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็น หนึ่งในเกษตรที่สร้างความยั่งยืนได้โดยที่ใช้เวลาน้อย ซึ่งรายรับอาจจะไม่ได้เป็นรายเดือนถ้าเราไม่ได้ทำหลายๆบ่อหรือว่าไม่ได้มีระบบจัดการที่แบบ เป็นรอบเป็นรอบ แต่ว่า ถ้า คิดถึงเป็นจำนวนเงินมันก็ เยอะนิดนึงนะครับก็คือ โดยปกติ ในกระชังขนาดนี้ครับ2 คูณ 3 เมตรจะสามารถเลี้ยงปลาได้ประมาณ ถ้าเป็นปลานิลทับทิมผมว่าน่าจะได้ประมาณ 200-300 ตัว เลี้ยงจนถึงไซส์ที่แบบว่า2ตัวโลหรือว่า2ตัวโลกว่าอย่างเงี้ย ปลานิลปลาทับทิมซึ่งราคาก็ ขึ้นอยู่กับการที่เราจะขายครับถ้าเกิดเราจะขายยกเขาก็อาจจะตีราคาให้เราถูกหน่อย แต่ถ้าเกิดเราขายปลีกตามตลาดก็จะเป็นราคาที่เราสามารถกำหนดตัวเองได้เพราะว่าเราเป็นเจ้าของ ครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดแต่ว่า ในการทำ ของที่ผมทำเนี่ยครับเป็น อันนี้เป็นแค่สองอย่าง ก็คือ กระชังนี้ ขนาดประมาณ2 คูณ 3เลี้ยงผมลงปลาไว้ประมาณ350ตัว แล้วก็คาดปริมาณรอดก็คือ250ตัวถึง300ตัว ก็เฉลี่ยประมาณ150กิโลถึง200กิโลซึ่งตีเป็นเงินก็ ตีสักกิโลละ100นะถ้าเกิดผมจะขายเพราะว่า ผมเป็นเจ้าของแล้วผมก็ สามารถตั้งราคาขายเองได้100คูณ200แล้วกัน200กิโล100คูณ200เท่าไหร่ครับ100คูณ200ก็คือ 20,000 บาท ซึ่งมัน ใช้ระยะเวลาประมาณ5เดือน ประมาณ 4 เดือนกว่าๆเกือบ 5 เดือน ซึ่งก็ไม่ได้น้อยมากนะครับ แต่ว่า ก็ตีซะว่ามันเป็นเงินเก็บก็ได้ เพราะว่า ต้นทุนต่ำครับ ผมซื้อปลามา 400 ตัวเนาะ แล้วก็ซื้อมาตัวละ 2 บาท ก็คือ แค่ค่าปลาก็ 400 บาท แล้วก็อาหารนี่ผมเลี้ยงมันมา 2 เดือนแล้ว ลูกนึงยังไม่หมดเลย ก็คิดว่าน่าจะเฉลี่ยไม่น่าจะเกิน 6 กระสอบครับ จนถึงวันที่จับ ถ้ามันยังกินปริมาณเท่าเดิมก็น่าจะน้อยกว่านั้น แต่ตีว่าไม่เกิน 10 กระสอบ 10 กระสอบก็ 5,000 บวกกับค่าตัวมันด้วยก็คือ 800 เป็น 5,800 บาท แต่กำไรที่จะได้มาก็คือ 1,000 เอ้ย 14,800 เอ้ย 10,000 ใช่ 14,200 บาท อันนั้นคือกำไรที่จะได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้จ้างคนเลี้ยงแล้วเราก็เลี้ยงเอง เลี้ยงไว้เป็นเงินเก็บ เลี้ยงไว้เป็นเงินสำรอง เป็นธนาคาร ที่มีชีวิตแล้วเราก็สามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยจากเขา จากการกินตัวเขาเมื่ออายุมาถึง แต่ว่า อย่างที่เห็นครับเมื่อผมมีพื้นที่เพียงพอ อันนี้ 20,000 บาทนะครับ เมื่อรอบมาถึงตอน 5 ปี ไอ้กระชังนี้2คูณ5เมตร ก็จริงๆเลี้ยงได้เป็นพันตัวเลยนะ แต่ว่าผมเลือกที่จะเลี้ยงปลาเป็นปลากด ตัวเล็ก ปลากดคังครับ ก็คือ ตั้งใจจะเลี้ยงเขาเวลาประมาณ 3 ปี ผมลงไว้ 300เนี่ย400 ตัวเหมือนกัน แต่ว่าผมขุดบ่อดินเตรียมเขาไว้แล้วด้านนู้นครับ ใกล้ๆบ้านคอกควายผม ก็คือตั้งใจว่าจะเลี้ยงอยู่สักที่นี่ประมาณ 3-6 เดือน แล้วก็จะ ย้ายที่ ไป ที่นั่น แล้วก็เลี้ยงอีกประมาณ 2 ปีครึ่ง แล้วก็จะเป็นราคาที่ เราพูดผิดจะเป็นขนาดตัวที่เราสามารถขายแล้วก็ทำราคาได้ ก็โดยเฉลี่ย ที่เราไปซื้อตามตลาดก็คือ 250 บาท ต่อ 1 กิโล แต่ว่าขนาด 3 ปีนะครับ ก็จะเฉลี่ยประมาณ 3 กิโลต่อ 1 ตัว นั่นหมายความว่า ตัวเขา ก็จะ ราคาประมาณ 700 กว่าบาท สมมุติว่าใน4 ตัว 400 ตัวที่ผมลงไปเนี่ยมันรอดสัก 300 ตัว โห ลองคิดเล่นๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ รอดแค่ 300 ตัวคูณ 700 เข้าไป เท่ากับใน 3 ปีเนี่ย ผมจะมีเงินประมาณ 210,000 บาท 73 21 ถูกแล้วครับ 210,000 บาท จากการเลี้ยงปลากดคัง 3 ปี แล้วก็ 3 ปี ใน 3 ปีทั้งหมดมันมีเท่าไหร่นะ 36 เดือนใช่ไหมครับ เราสามารถเลี้ยงปลาทับทิมคู่ไปได้ด้วย ปลาทับทิมกับปลานิลเพื่อที่ให้มันได้รอบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียน เป็น cash flow เพื่อที่จะทำให้ระบบเงินหมุนใน ครัวเรือนหรือว่าในการทำฟาร์มของเราได้ แล้วก็อันนี้ก็เลี้ยงไว้ระยะยาวครับ ผมคิดว่าอยู่ได้นะ จริงๆ ถ้าเลี้ยงกระชังแบบเนี้ย แล้วก็ขายเอง ถ้าขายเป็นเนื้ออาจจะ 80 100 แต่ถ้าเกิดเราแปรรูปล่ะ ทำเป็นปลาเผาไซส์ใหญ่ๆ ก็ตัวประมาณ 120 140 180 สามารถเพิ่มมูลค่าไปได้ครับ ก็ผมก็ตีให้เป็น ประมาณนี้เนาะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจาก ช่องผม เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่จะ หันมาทำเกษตรเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับชีวิตด้วยกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ ความรู้เล็กๆน้อยๆจากช่อง Farang-dam Official กับผมโจชัว หวังว่าความรู้เกี่ยวกับการเกษตรเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับชีวิตของเราจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกคนที่อยากกลับมาใช้ชีวิตแบบ อย่างที่เห็น แล้ว EP หน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ รอชมต่อไปครับ และถ้ามีอะไรมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Farang-dam